ของนุชนี่คือแบบต้องตามหาลูกชายเนี่ยแบบไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วย วิ่งหนีตลอด ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขามากเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็นั่งรอ boarding กันอยู่นะคะ เตรียมตัวที่จะบินไปส่งหนุ่มน้อย <laughs> ไปเข้ามหาลัย ครั้งแรก ตื่นเต้นตื่นเต้น นานๆทีจะแบบว่าแอบถ่าย คนนี้ต้องแอบถ่าย คลิปนี้นะคะเราก็เดินทางไปส่งน้องกันไปเรียนต่อ U of Washington ตื่นเต้น ตื่นเต้นอย่างกับสอบเข้าได้เอง <laughs> เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวเราชมนะ จะเอาคลิปสนุกๆมาฝากนะคะ ถึงสนามบินซีแอตเทิลแล้วนี่ก็มีเรียกรถมารอรับ เข็นขึ้นรถไปเลย ดูกระเป๋ากันนะพวกเราชาวคณะ ใหญ่มาก เยอะมาก เต็มคันรถเลยอ่ะเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเดี๋ยวก็ต้องไปแวะซื้ออาหารก่อน เพราะตอนนี้ที่นี่มันก็เท่าไหร่นะทุ่มกว่าแล้วเนาะ ถึงแล้วครับ มาถึงตอนมืดตื้อๆเลยอะ มืดตื้อๆ เริ่มด้วยขนมปังเอาไหนดีเนาะ นิ่มๆ เรื่องถั่วขอให้บอกเพราะว่าชอบมาก almond butter ดีกว่า นมโยเกิร์ตทุกแบบเนี้ยโหมีให้เลือกแบบว่าเขาก็คัดแต่ของคุณภาพมาทั้งนั้นเลย จะเป็นแบบ organic light creamy non fat low fat oat creamer คือแบบ half and half มันน่ากินไปหมดเลยอะ เดี๋ยวนะ ที่ชอบมากเนี่ยคือดอกไม้แบบที่นี่คือสวยมาก โอ้โห เพลินมากเลยอะดูดิ โอ้ ไม้เขาน่ารักทุกอันเลย โอ้ อันนี้ก็สีชมพู เดี๋ยวเราหาดอกไม้สีชมพู เพราะว่าจะเอาไปถวายรัชกาลที่ 5 ที่บ้าน นี่ราคา 13 เหรียญ เอางี้ละกัน แอปเปิลวอชิงตัน ก็ต้นตำรับเขาเลย สวัสดีค่ะ Welcome to Alki แล้วข้างหลังก็เป็น Seattle Downtown นะคะ ซีแอตเทิลนะคะก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกาอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ Northwest นะคะ ติดมหาสมุทรแปซิฟิกโดยมีทะเลสาบวอชิงตันเชื่อมเกาะแก่งต่างๆ เพราะฉะนั้นอากาศที่นี่ก็จะมีความหนาวชื้นเย็นฝนโปรยปรายแบบนี้ละค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยรัฐนี้ก็จะชื่อว่า Evergreen State เพราะว่ามีภูเขาล้อมรอบมีพื้นที่สีเขียวมากมาย น่าอยู่มากที่สุดเมืองหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางมา Alki Beach นะคะ เราก็ขึ้นสะพานข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของ downtown เพื่อถ่ายวิวมองกลับไปเห็นตึกสวยๆต่างๆ คนที่ชอบมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าเคยเป็นที่ถ่ายทำหนังนะคะ เรื่อง Sleepless in Seattle นะคะ ที่ทอมแฮงค์เล่นคู่กับเมกไรแอน โดยเฉพาะนี่เลยค่ะ ฉากที่นางเอกมองเห็นพระเอกเล่นกับลูกบนหาดนี้สุดแสนจะโรแมนติกมาก อ้าว แล้วนี่อะไรเนี่ย อินงี้ นึกว่าตัวเองเป็นเมกไรแอน <laughs> ขอนิดนึง ซีแอตเทิลเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองหนึ่งที่มีความน่าสนใจในการค้นหานะคะว่าทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยถึงได้มาตั้งออฟฟิศ Headquarters หรือว่ามีศูนย์บัญชาการใหญ่อยู่ที่นี่ อันแรกอย่างเช่น Starbucks กาแฟเนี่ยเป็นบริษัท Original คือเกิดขึ้นที่นี่ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ Microsoft เกี่ยวกับ Tech Engineer ต่างๆ อันที่ 3 ก็คือ Amazon นะซึ่งเป็นธุรกิจ e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน ที่เราเห็น Sphere ที่เป็นตึกกลมๆ โดมกลมๆ เป็นสวนป่าข้างในเขียวไปหมดเลยเนี่ย อันที่ 4 Nintendo ใช่ไหมเกี่ยวกับเกมคอมพิวเตอร์ออนไลน์ต่างๆ ก็อยู่ที่นี่นะ Head Office ก็อยู่ที่นี่ อันที่ 5 Boeing เกี่ยวกับ Aerospace เกี่ยวกับการบินนะโรงงานที่ผลิต Boeing เนี่ยก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน ยังไม่หมดนะคะ นอกจากนั้นก็มีสำนักงานใหญ่ของ Expedia Nordstrom Alaska Airlines แล้วก็ Costco ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยซีแอตเทิลนี่เป็นเมืองที่มีแบบสมรภูมิทางการค้า ที่เรียกได้ว่าดึงดูดธุรกิจที่ต่อเนื่องจากบริษัทใหญ่ๆ พวกนี้อยู่เยอะมากนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยที่ผลิตบุคลากรที่ทำงานอยู่ใน area ของธุรกิจพวกนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้น University of Washington นะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ของรัฐ แล้วก็ผลิตบุคลากรที่โดดเด่นในด้านของการแพทย์ วิศวะ สถาปัตย์ ด้านธุรกิจต่างๆ ครบเลยทีเดียว
อันนี้ก็จะเป็น hook นะคะที่ติดผนังนะใช่ไหมเวลาที่เขาแขวนผ้าเช็ดตัวนี่ก็แบกได้2 <laughs> แขวนได้2กิโลกว่า พวกผ้าเช็ดตัวพวกเสื้อโค้ทพวกเสื้อคลุมพวกอะไรต่างๆหมวกเมือกอะไรเงี้ยได้หมดนะนี่ซื้อน้อยไปเดี๋ยวต้องมาซื้ออีกอันนี้เป็นแบบเล็กนะคะก็ไม่ถึงโลเอาไว้แขวนเกี่ยวอะไรเบาๆอ้าวเทปสองหน้า อันนี้เป็นผ้าเปียก แล้วจริงๆต้องเป็นซื้อแบบฆ่าเชื้อโรคนะคะไว้เช็ดตามฝุ่นหลังตู้โต๊ะเตียงอะไรต่างๆด้วย อันนี้ก็มีไม้แขวนเสื้อด้วยนี่ก็ซื้อให้เขาไปเนาะไม่รู้ว่ามีตู้หรือเปล่าก็ต้องไปดูอีกทีนึงคือถ้าไม่มีก็อาจจะต้อง ไปซื้อราวนะคะถ้าคือหอแต่ละหอก็อาจจะไม่เหมือนกันน่ะบางทีถ้าไม่มีก็ต้องไป หาซื้อราวที่แบบต่อได้ประกอบได้อย่าเพิ่งเอาใหญ่มากเอาเล็กๆไปก่อนเพราะว่าบางห้องพื้นที่น้อยแทบจะเดินไม่มีเก็บของแทบจะไม่ต้องคิดเลยมันไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากอันนี้นี่ก็จะเป็นถุงที่ชอบเองมากเลยนะ backpack laundry bag เนี่ยเอาไว้แบบสำหรับอะไรสำหรับซักผ้า ยังไม่หมดนะคะของที่จะต้องเตรียมไว้สำหรับการเข้า dorm ของน้องกันนะคะอันนี้เนี่ยน้องเขาก็แนะนำเองว่าเขาก็ไป search ตาม YouTube อะไรมาเนี่ยแล้วก็เขาก็แนะนำตัวนี้ว่ามันจะเป็นตัวหัวกรองนี่เห็นไหมคะหัวกรองน้ำฝักบัวเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะแพ้น้ำแพ้อะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นตัวกรองที่เสียบเอากับ shower นะคะฝักบัวในห้องน้ำมันกรองขยะกรองสารพิษสารฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวก เป็นตะกร้า caddy basket ใส่ของใส่ผ้าเช็ดตัวใส่หวีใส่อะไรอย่างเงี้ยเวลาถ้าเกิดว่าใน dorm เนี่ยที่พักมันจะเป็นห้องน้ำรวมแล้วก็อันนี้ก็เป็น stain remover นี่ stain remover นะคะสามารถที่จะขีดปุ๊บลอกคราบสกปรกปุ๊บปั๊บได้เลยใช้ได้ทั่วเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้ารอยเปื้อนต่างๆอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะคะนักเรียนก็ต้องพกไปเพราะว่าในหอพักบางทีเนี่ยเขาก็จะมีปลั๊กให้ปลั๊กเดียวใช่ปะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราก็เป็นปลั๊กต่อแต่ว่าแนะนำว่าควรจะเป็นปลั๊กต่อที่คือยอมลงทุนหน่อยเพื่อป้องกันการไฟช็อตไฟรั่วอะไรต่างๆเพราะว่ามันก็สำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนี่อันนี้เป็นพวกปลั๊กนี่ต่อ USB อะไรต่างๆก็ต้องพกไปเพราะว่าเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยออกไปซื้ออะไรข้างนอกมันก็จะยากแล้วก็พวกผ้านี่ผ้านี่ก็เอาไว้เช็ดฝุ่นเช็ด ของใช้เครื่องเขียนเครื่องเรียนอะไรต่างๆก็ต้องมีติดเอาไว้อ๋อแล้วก็มีต้นไม้นี่มีต้นไม้อันนี้นะคะเอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะเรียนหรือไม่ก็น้องกันเขาก็อาจจะชอบแบบให้มันมีความเขียวในห้องพักบ้างอะไรบ้าง <laughs> มันเป็นเตียงเดี่ยวคือ twin ใช่ไหมคะเราก็เลือกซื้อ topper ให้ถูกคือ topper เนี่ยหมายว่าปูลงไปเหนือผ้าปูที่นอนเหนือที่นอนที่เขาให้เนาะแล้วก็มีที่รัดมุมอะไรเรียบร้อยราคาก็ไม่ได้แพงนะที่นี่คือมันก็จะมีแบบส่วนลดมีอะไรต่างๆไปอย่างเงี้ยค่ะพวกนิสิตนักศึกษาเขาใช้กันผ้านวมผ้าห่มอ่ะเพราะว่าเวลาที่หน้า winter หน้าหนาวเนี่ยหิมะตกใช่ไหมอากาศมันก็จะติดลบบางทีฮีเตอร์เขาก็อาจจะไม่ได้ดีพอ ลดราคาเหลือแค่15เหรียญเอง อันนี้จะเป็นที่ถูพื้นนี่เป็น refill แบบเติมสกอตไบรท์ถุงมือแบบล้างห้องน้ำแต่ห้องน้ำก็ห้องน้ำรวมเนาะเวลาหน้าหนาวอะไรเงี้ยโดนน้ำหนาวนะมือแข็งเลยนะอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนาะ เป็นไฟอันนี้ลูกก็ขอมาเองนะคะเตรียมแพ็คให้น้องเขาไปวันที่หอเปิดนะคะ
Move in Day วันสำคัญของทุกครอบครัวนะคะ ที่จะต้องมาส่งลูกๆเข้าหอพัก เราให้น้องกันอยู่หอเพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดภัย โดยผู้ปกครองก็ต้องลงทะเบียน ส่งทะเบียนรถที่ขับมานะคะ เพื่อรับธงแยกตามตึก และนักศึกษาอาสาสมัครเนี่ยเขาก็จะมาช่วยประสานงาน ส่งถึงห้อง ก็ทำระบบดีมากรถไม่ติดไม่เสียเวลาเลยค่ะ พอเข้าไปที่จอดรถตามตึกนะคะ นักศึกษาก็ต้องเข้าไปรายงานตัวรับกุญแจแล้วก็แยกย้ายกันขึ้นห้องค่ะ
ทีมส่งน้องกันขึ้นหอพักคนขับรถ
<laughs> พี่ชาย แม่ อันนี้เป็นอุปกรณ์เตรียมพร้อม ตื่นเต้นฮุเล่
แต่ว่าวันนี้ก็ได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะ เพราะว่าน้องก็เพิ่งเข้าปีแรกนะคะที่ University of Washington นะอยู่ที่ Seattle เลยนะคะก็ทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันหมดทั้งบ้านนะยกกันมาทั้งครอบครัวเหมือนกันค่ะ
It's probably on.
หมดแล้วนะครับ
Yeah, I think we can leave it out here.
นี่วิวสวยมากเลยนะคะ อันนี้เราก็มาถึงหอพักแล้วนะคะ เป็นห้องนะคะ ก็จะมี 3 ห้องด้วยกันนะ ที่เด็กๆเขาอยู่ด้วยกัน แต่ที่ชอบที่สุดนี่ ก็คือ ชาดา วิวหลักพันล้านร้อยล้านพันล้าน โห จะมองเห็นโดยรอบเลยนะคะ เห็น Lake Washington เห็น Mount Rainier ด้วย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นกระไดไปที่ bookstore นะคะ book ทางขึ้นนี่มันแบบชันมากเลยอะเหนื่อยมาก อันนี้คือ เดินขึ้นมาเหมือนไต่เขาเลย คิดซะว่าเป็นการ hiking เราเดินขึ้นมาที่ตึก Hub นี่อีกด้านหนึ่งนะ ด้านข้างสุดนะคะ เพื่อที่จะมาเข้าทะลุไปด้านใน พอทะลุเข้ามาในตึกอันนี้นะคะ Hub เนี้ยก็มี canteen ใหญ่มาก ก็มีร้านอาหารแบบเยอะแยะไปหมดเลยที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้มาทานกัน นี่เหมือนอยู่ใน food court ในห้างเลยนะทุกคนเราก็หอมมากเลยเวียนหัวอยากกินแล้วเนี่ย ก็มีอาหารทุกอย่างเลยนะ มี canteen มีเม็กซิกัน มีเอเชีย มาถึงแล้ว ว้าว ก็จะมีแบบเสื้อแบบต่างๆนะ บางอันก็ถ้าเลือกดีๆ มันก็จะเป็นแฟชั่นแบบน่ารักน่ารักด้วย อันนี้ทุกมหาลัยจริงๆเขาก็มีนะคะ bookstore เนี่ยเราก็นุชก็ชอบมากเลยอะแบบมาซื้อที่ติดตู้เย็นเนี่ย คือแบบทุกที่ ใน UW Huskies นะคะ Huskies ก็เป็นสุนัข Husky ที่ทุกคนรู้จักอะ่ะ มันเป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยเขา นี่คือเจ้าตัวนี้วุบ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว ผ้าห่ม หมอนของน่าใช้ไปหมดเลย มีกระเป๋า มีเป้แบบต่างๆ นี่กระติกน้ำ นี่นี่นี่สัญลักษณ์ของมหาลัยก็คือสีม่วง เราก็ต้องเอาสักอันหนึ่งเนาะ เอ้าวันนี้ใส่เสื้อสีม่วงชุดของมหาลัยมาด้วย ตัวนี้คือแบบน่ารักมาก สีขาวเรียบๆ เป็นโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก เป็น planner อันนี้ก็ขายหนังสือทั่วไป นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ bookstore มีที่ให้นั่งดูหนังสือเล่นนั่งพักนั่งอะไรด้วย ที่ชอบมากคือเป็นโซน T-shirt นี่แหละ คือมันมีเยอะมากเลยอะแล้วมันน่ารักอะคือพอดีว่าสีมหาลัยมันสีม่วงด้วยอะเราก็ชอบอีกต่างหากกางเกงนอนเนี่ยมันน่าใช้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันนิ่มมาก คือใส่สบายสุดๆ แต่อาจจะต้องอยู่ห้องแอร์หน่อยเนาะ อุ๊ยกางเกงอันนี้น่ารักจังเลยอะต้องเอาสักตัวแล้ว ดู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 แล้วคือแบบผ้าแบบผ้ามันนิ่มแบบเมืองไทยไม่มีผ้าแบบนี้อะเสื้อนี่ก็น่ารักเป็นแบบจำๆเอวลอย ตัวเล็กๆ ต้องมาเพื่อการนี้ ตัวนี้เลย นี่มันเหมาะกับเราที่สุด ตัวนี้ครับ นี่โอ้โห อยากซื้อทุกอันเลยอะ กินได้ทั้งร้อนทั้งเย็นอู้อันนี้มันเหมาะกับเรามาก กินไปคงคิดถึงลูกไปว่ะ เข้าชุดเลย นี่ใครเลี้ยงหมาพันธุ์นี้นี่ต้องมาเรียนที่นี่นะ จะมีความสุขฟินมากๆ ดูซีบ้องแบวมากเลยนะเรา ก็มีแบบตัวเล็กตัวน้อย อันนี้สำหรับ winter นะคะ หน้าหนาวเนี่ย เอาไว้แบบใส่หูนี่ นี่ <laughs> ใครชอบหมาพันธุ์ฮัสกี้นี่ต้องกรี๊ดอะว้าว มียูนิคอร์นด้วย น้องหมาของเรา ทีมโรงเรียนวบฮัสกี้ ตื่นแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว ตื่น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตึก hub อันนี้เขาก็จะจัด conference ย่อยๆ มี meeting มีอะไรต่างๆเนาะอย่างพรุ่งนี้ก็ จะเป็นการจัด International Students First Program ที่นี่ด้วย นี่เขาก็จะเป็นกิจกรรมของนักเรียนที่มาเข้าวันนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นกลุ่มๆ orientation หรือ Campus Tour ถึงแล้วนะคะ Drumheller Fountain ที่ University of Washington สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ไม่ใช่สัญลักษณ์หรอก แต่ว่ามันเป็นจุดที่ทุกๆคนเขาก็ต้องมาเช็คอินถ่ายรูปกันอะไรกันอย่างเงี้ย ที่เหมือนกับเป็นการบอกว่าฉันมาถึงแล้วนะ ช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นวัน move in date ของพวก นิสิตใหม่ที่สอบเข้าใหม่อย่างน้องกันเองก็เหมือนกัน จริง ๆ แล้วไม่ใช่เฉพาะคนเอเชียคนไทยหรืออะไรอย่างนี้เนาะคือฝรั่งจริง ๆ แล้วเขาก็ตื่นเต้นมากเป็นวันสำคัญนะ เป็นวันของแบบครอบครัวต้องมาส่งอะ่ะ เราก็จะเห็นเนี่ยเดินกันเป็นพ่อแม่ลูกนะคะ พ่อแม่ก็ต้องมาส่งลูกมาถ่ายรูปด้วยกันนะ อย่างข้างหลังรถนี้ก็เหมือนกันนะเขาก็คือเราจะเห็นทุกครอบครัวจะเป็นอย่างนี้หมดเลย ไม่ได้หมายความว่าพอเป็นฝรั่งแล้วเขาจะเลี้ยงดูปล่อยลูก แต่มันเป็นก้าวสำคัญในชีวิตเหมือนเป็น tradition แล้วก็วัฒนธรรมของเขาอะนะว่าการเข้ามหาวิทยาลัยมันเป็น movement ที่สำคัญของลูกที่จะต้องมาส่งเป็นการบอกลูกว่าyou are on your own แล้วนะ ต้องหาเงินต่อไปนี้ต้องสู้ด้วยลำแข้งตัวเองแล้ว พ่อแม่จะไม่ได้ส่งเสียอะไรมากมายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญที่ทุกคนจะต้องขนของบางคนขับรถมาจากรัฐที่ไกลๆเลยเนาะมาส่งแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกสัก2-3วัน หรืออาจจะอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจนให้ลูกปรับตัวได้อะไรได้เขาก็จะแยกย้ายกันกลับข้างหลังนี่ก็มากับคุณแม่ นะคะ ก็มาถ่ายรูป ลูกชายอะไรต่างๆ ของนุชนี่คือแบบต้องตามหาลูกชายเนี่ยแบบไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วย วิ่งหนีตลอด ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขามากเท่าไหร่ในกล้องในรายการในรูปนะคะ ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดนี้เรียกว่า Red Square ตัวตึกโครงสร้างพื้นนะไม่ว่าจะเป็นพื้นจะออกเป็นสีทรายแดง เหมือนลานกิจกรรมลานอเนกประสงค์อะเด็กๆเขาก็จะออกมาทำกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้ก็กำลัง dance กันอยู่นะคะ อันนี้ชื่อว่าห้องสมุด Suzzallo Library นะคะ เป็นห้องสมุดกลาง มหาวิทยาลัยวอชิงตันในซีแอตเทิลเป็นห้องสมุดที่เขาเรียกว่า the most iconic the most recognizable ที่น่าจดจำที่สุดของแคมปัส ตั้งชื่อตามเฮนรี่ซูซาโลประธานนักเรียนประธานของมหาวิทยาลัย ตั้งแต่เขาเข้ามาในปี 1926 เฟสแรกของห้องสมุดนี้ก็ได้ถูกสร้างขึ้นจนสำเร็จก็ตั้งชื่อเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงเขา ตั้งแต่เขาตายในปี 1933 โอ้ก็เก่าแก่มาก ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่renovate อยู่นะคะ ตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่นักเรียน first year program ที่เพิ่งเข้าใหม่นะ freshman ทุกคนเนี่ย ก็จะต้องมาทำ ID card ที่นี่ เพราะว่าต้องใช้ในการซื้ออะไรต่างๆ เขาไม่ใช้เงินสดนะคะ เขาใช้การ์ดรูด Odegaard Undergrad Library เป็นห้องสมุดเด็กปริญญาตรี ปี 1 ถึงปี 4 มีคาเฟ่ มี Visitor Center ถ้าเกิดว่าใครอยาก campus tour เป็น private tour student led tour ก็มาที่นี่ได้ แล้วเดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะคะ โอ้โหอันนี้สวยมากแดดดีสุดๆ อนุสาวรีย์จอร์จวอชิงตัน First President of the United States นะคะ ในปี 1789 ถึง 1797 เป็นผู้นำกองทัพในช่วงการปฏิวัติอเมริกันในปี 1775 ถึง 1783 นะคะ คือคล้ายๆนี่เลย อังรีดูนังอ่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ สามย่าน มีสะพานลอยข้ามไปฝั่งโน้น เด็กนักเรียนก็ใช้เดินออกจากมหาวิทยาลัยกลับหอพักออกไปกินข้าวอะไรได้แถวนี้ก็จะมีพวกอพาร์ตเมนต์ให้เช่า นี่ที่ใกล้มหาวิทยาลัยเป็นห้องห้องเล็กๆ ตรงไปนั่นคือ U District ก็จะมีพวกร้านอาหารผับบาร์ต่างๆ คล้ายๆสยามสแควร์ให้ไป hang out ตรงนี้ก็อารมณ์คล้ายๆบรรทัดทองนะคะ บ้านเราใกล้ๆจุฬาเขาเรียก U District นะก็จะมีอาหารเกาหลี Asian อาหารกรีกแขกไทยจีน ใกล้มหาลัยนะ เด็กๆเขาก็เดินข้ามสะพานลอยเมื่อกี้เราก็มาโผล่ตรงนี้ได้ กลางวันก็เขาก็จะเดินกันแบบ พลุกพล่าน มีfood truck ด้วย มีร้านกาแฟ มีคาเฟ่ ร้านไอศครีม อ้าว มีร้านอาหารไทยด้วย
Okay, let's go.
อันนี้เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ ทาดา ต้องลืมตา โอ้ ดูนะครับ เก็บกดมาแต่ไหน มันก็ต้องมีอาวุธ ชาดา เอากล้ามมาสิ เอากล้ามมาสิ กินอิ่มนอนหลับ
นุชขอแนะนำมาซามิ กระดาษซับหน้ามันนวัตกรรมจากญี่ปุ่นผลิตจากวัสดุธรรมชาติ ซับมันดีกว่า 10 เท่า หน้าใสทันทีค่ะ ไม่ต้องมีแป้งเลย